หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่ 46 ลงโทษ หลิงหลงฮูหยินทรงคุกเข่าขึ้นไปข้างหน้า พร้อมกับกล่าวขึ้นพลางร้องไห้กระซิกกระซิก ไทเฮาผู้มีจิตใจสะอาด หลีโม่เองก็ไร้เดียงสามาก นางถูกแม่ผู้ให้กำเนิดใช้ประโยชน์ ได้โปรดไทเฮาอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองในความไม่รู้ของนางเลยเพคะ ยกโทษในบางครั้งนี้หากมีความผิดอันใด หม่อมฉันจะแบกรับความผิดนั้นไว้เองเพคะ ฮองไทเฮามองไปทางหลิงหลงฮูหยิน อย่างเริ่มไม่ค่อยแน่ใจนัก นางอยู่ในวังมาเนิ่นนาน เคยเจอกับศึกสงครามระหว่างนางสนมในวังก็ตั้งมากมาย แต่นางยังโชคดีที่ไม่มีใครสั่นคลอนตำแหน่งไทเฮาของนางได้ เพราะฮ่องเต้ให้ความเคารพต่อนางมาก นางสนมก็ไม่กล้าแก่งแย่งชิงดีนาง ดังนั้นนางจึงได้เฝ้าสังเกตการศึกสงครามด้วยความใจเย็น นางคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างหลิงหลงฮูหยินและหลี่ซื่อไม่ได้ดีนัก เป็นเรื่องธรรมดาเพราะนางไม่มีความรู้สึกดีๆต่อหลี่ซื่อ ดังนั้นหลิงหลงฮูหยินจึงเชื่อความรู้สึกที่แสดงออกมาถึงความเสียใจต่อหน้านาง นางคิดทบทวนอีกสักพัก จากนั้นก็พูดกับซุนกงกงว่า เจ้าไปตามฮองเฮามาให้ข้าหน่อย นางเป็นมารดาของอ๋องเหลียง ไอเจียก็อยากจะถามนางเหมือนกันว่า นางจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ฮองไทเฮาไม่เคยคิดที่จะไปตรวจสอบความรับผิดชอบของจวนเฉินเซี่ยวแต่อย่างใด เรื่องนี้ทำให้คนขายหน้ามากเกินไป เพื่อยับยั้งการป่าวประกาศออกสู่ภายนอก ไม่ทำเลยก็จะดีเสียยิ่งกว่า ดังนั้น แผนการแรกสุดคือการลงโทษเซี่ยวหลีโม่ แต่ตอนนี้เซี่ยวหลีโม่กำลังรักษาอ๋องเหลียงอยู่ นางรักและมีความเชื่อมั่นในตัวนาง หากมาไม่ทัน แล้วจะเป็นอย่างไร เมื่อหมุยเฟยได้ยินฮองไทเฮารับสั่ง จึงได้สองสายตาไปทางเฉินเซี่ยวเซี่ยวทันที เฉินเซี่ยวเซี่ยวเองก็มองไปทางสายตาของหลิงหลงฮูหยิน หลิงหลงฮูหยินยกมือขึ้นปาดน้ำตา แล้วทำท่าทางโศกเศร้าเสียใจอีกครั้ง ฮองเฮาที่เกิดอาการสับสนวุ่นวายในใจ เมื่อได้ยินซุนกงกงมาบอกว่า เฉินเซี่ยวเซี่ยวไปขอรับโทษ ต่อเบื้องหน้าของฮองไทเฮา ใบหน้าของนางจึงได้เย็นชาลง พร้อมกับพูดขึ้นด้วยความโกรธเคืองว่า เป็นกงไม่ซักไซไล่ถามเรื่องนี้แล้ว แต่เขาก็ยังเสนอหน้าเข้ามามันหมายความว่าอย่างไรกัน คิดอยากจะให้เป็นกงตัดหัวเขาหลุดออกจากบ่าหรืออย่างไร ซุนกงกงพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำๆว่า ฮองเฮาเหนียงเหนียง ยับยั้งความโกรธลงหน่อยนะเพคะ ไปกันก่อนเถอะเพคะ หมุยเฟยเหนียงเหนียง และเฉินเซี่ยวเซี่ยว ต่างพูดว่าเรื่องถอนหมั้น เป็นการบงการของหลี่ซื่อเพคะ เมื่อหลี่โม่ได้ยินประโยคนี้ จึงรีบคลี่ยิ้มอย่างเย็นชาออกมาทันใด ต้องการเข้าวังเพื่อล้างบาป เพียงแต่ว่าจะล้างบาปได้จริงๆหรือ เมื่อฮองเฮาได้ยินคำพูดของซุนกงกง จึงเงยหน้าขึ้นแล้วมองไปทางหลี่โม่ก่อนพูดขึ้นว่า หลีโม่เจ้ามานี่ หลีโม่ยื่นที่รมควันมอบให้กับยวนพ่าน จากนั้นก็เดินไปหาตามคำสั่ง ฮองเฮาเหนียงเหนียงมีเรื่องใดรับสั่งหรือเพคะ ฮองเฮามองไปทางนางแล้วพูดขึ้นว่า เรื่องที่เจ้าถอนหมั้น อธิบายความจริงมา เป็นกงจะไม่ลงโทษเจ้า อ๋องเหลียงเองก็จะให้อภัยเจ้า ถ้าเจ้านำเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบ มาบอกกับเป็นกง ถึงแม้ว่าฮองเฮาจะรู้เรื่องนี้มามากมายก็ตาม แต่ก็ยังเคยได้ยินเซี่ยวหลีโม่บอกมาก่อน แต่นางก็ยังอยากเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อไว้ตอบโต้หมุยเฟยและเฉินเซี่ยวเซี่ยว ไม่ว่ายังไงนางจะไม่ให้เฉินเซี่ยวเซี่ยวและหมุยเฟยร่วมมือกันทำลายเซี่ยวหลีโม่ได้อีก อย่างน้อยก็ตอนนี้ เหนียงเหนียงทำไมถึงได้พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาละเพคะ ตอนนี้ในใจของหม่อมฉันมีแค่ ฮองเฮาจึงพูดตัดบทขึ้นมาทันใด เป็นกงรู้ว่าวันนี้เจ้ากำลังรักษาอ๋องเหลียงให้ดี แต่มีคนไม่ได้ทำให้เจ้าคลายความกังวลแต่อย่างใด เจ้าจะต้องโต้กลับ หลีโม่เงยหน้าไปมองซือถูเย่ด้วยจิตใต้สำนึก ซือถูเย่ที่กำลังนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับเอนพิงผนังอย่างสบายอารมณ์ พูดคุยกับอ๋องเหลียงอยู่ ราวกับว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเขาอย่างไรอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าทำไมหลีโม่ถึงได้รู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเขา เมื่อเห็นว่าหลีโม่มองมา เขาก็ชำเลืองกลับไปมองทางหลีโม่ โดยการแสดงออกอย่างไร้เดียงสาอย่างที่เปรียบไม่ได้ แต่ใบหน้าที่ใหญ่ผู้นั้น ยังคงเผยความซุกซนเอาไว้อยู่ไม่น้อย หลีโม่ก้มหน้าลง แล้วเก็บความโหดร้ายไว้ ถ้าเป็นฝีมือของอ๋องซื่อเจิ้งจริงๆ งั้นศึกคราวนี้คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ก็ดี แรกเริ่มคิดว่าพวกเขาจะรอให้นางกลับจวนเฉินเซี่ยวเซี่ยวก่อน แล้วค่อยเริ่มศึก แต่ในเมื่อไม่รอ งั้นก็เริ่มศึกกันในวังเนี่ยแหละ หลีโม่กำลังทำท่าจะตอบกลับฮองเฮา แต่ซือถูเย่กลับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบอย่างฉับพลันว่า จริงสิ ในตอนที่ข้าเพิ่งเข้าวังมา ได้ยินคนแปลกหน้าจากนอกวังพูดขึ้นว่า หลีโม่ถอนหมั้นกับอ๋องเหลียง จึงถูกบุกเข้าไปโบยถึงในห้อง ไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยวเซี่ยวเข้ามาในวัง เพราะด้วยเหตุผลนี้หรือไม่ ฮองเฮาใบหน้าถอดสีทันใด อะไรนะ ใครพูดจาเหลวไหลเช่นนี้ เรื่องนี้ไม่อาจรู้ได้ ฮองเฮาต้องรับสั่งให้คนไปตรวจสอบดูนะพะยะคะ ซือถูเย่พูดด้วยความใจเย็น หลีโม่เกือบจะหัวเราะออกมา เขาช่างไร้เดียงสาเสียจริงๆ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนกระจายข่าวออกไป มิน่าตอนที่นางเข้าวังมา จึงได้คิดว่าจะถูกลงโทษในวัง กลัวว่ามันจะเปล่าประโยชน์นะสิท่า สีหน้าของฮองเฮาอึมครึมลงทันใด หลีโม่ เจ้าไปกับเป็นกง ก่อนวันถอนหมั้นไม่ต้องพูดอะไรอีก เป็นกงมีแผนอยู่ในใจแล้ว หลีโม่ตอบตกลง เพคะ ไม่พูดก็ดี ถึงพูดออกไปยังไง ไม่ว่านางจะรู้สึกผิดลำบากใจมากแค่ไหน ก็ยากที่จะถูกฮองเฮามองว่าเห็นแก่ตัวได้ หยางมามาได้เตรียมการไว้ตั้งแต่วินาทีแรก เมื่อหลีโม่เดินพ้นจากประตู นางก็รู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย เมื่อเจอแสงอาทิตย์ที่โอนเอนไปมา นางจะต้องดูแลร่างกายของตัวเองแล้ว ไม่อย่างนั้นหลังจากกลับจวนเฉินเซี่ยวไป นางไม่มีทางต่อสู้กับความโหดร้ายนั้นได้แน่ หลังจากที่ฮองเฮาออกไปแล้ว หวงเหลียงก็บอกให้ยวนพ่าน และคนที่คอยปรนนิบัติในวังออกไป จากนั้นก็มองไปทางซือถูเย่ เสด็จอา ฝีมือท่านใช่ไหม ซือถูเย่ลูบไล้บนคาง ใช่ละ ท่าน หวงเหลียงถอดถอนใจออกมาเบาๆ เฉินเซี่ยวเซี่ยวผู้นี้เป็นผู้บีบบังคับลูกสาวของตัวเอง ตอนนั้นข้าตาบอด เจ้าไม่ได้ตาบอด เขาทำท่าทางราวกับทหารที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวมาตลอด ใครจะไปรู้ว่าในหัวของเขาจะมีความชั่วร้ายเช่นนี้ หวงเหลียงหัวเราะออกมา ตั้งแต่ท่านอามีอำนาจ ก็เบียดเบียนเขามาโดยตลอด ตอนนั้นข้าคิดว่าท่านแค่หึงหวงเท่านั้น แต่เมื่อมองย้อนกลับไปในตอนนี้ ท่านสามารถมองการไกลทำนายเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ซือถูเย่ไม่กล่าวคำใดออกมา ดวงตาฉายแววเย็นชาออกมา เขามีอำนาจ ทำไมจะต้องไปอิจฉาผู้มีความสามารถด้วยล่ะ เกือบจะใจกว้างเลยด้วยซ้ำ ข้าราชการพลเรือนและทหารในเมือง ก็ล้วนแล้วแต่ผ่านการประเมินอย่างเป็นส่วนตัวทั้งสิ้น แต่สำหรับบุคคลอย่างเฉินเซี่ยวเซี่ยว เขาเองก็เริ่มรู้มาบ้าง มิเช่นนั้น ไม่มีทางยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งแน่นอน แต่ทุกคนต่างคิดว่า เขาเกรงกลัวต่อฐานะของเฉินเซี่ยวเซี่ยวกันทั้งนั้น เมื่อมาถึงด้านนอกตำหนักโซ่อาน ฮองเฮาก็กำชับหลี่โม่ไว้ว่า เจ้ารออยู่ที่นี่ เมื่อเป็นกงเรียก เจ้าค่อยเดินเข้าไป หลี่โม่วางมือแนบข้างลำตัว เพคะ ซุนกงกงออกมาต้อนรับทันใด จากนั้นก็ตะโกนขึ้นว่า ฮองเฮาเหนียงเหนียงเสด็จแล้วเพคะ เมื่อฮองเฮาเดินเข้าไป เฉินเซี่ยวเซี่ยว และหลิงหลงก็ได้เห็นถึงความโหดร้ายนั้นทันที จึงทำให้อดที่จะเกิดความรู้สึกหนาวสะท้าน ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวขึ้นมาไม่ได้ และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆฮองเฮากำลังโกรธ มิน่าละถึงไม่ยอมพบพวกเขา หมุยเฟยเดินขึ้นไปข้างหน้า ฮองเฮาเหนียงเหนียงมาแล้วหรือเพคะ ฮองเฮาไม่ได้ตอบคำถามแต่อย่างใด นอกจากเดินขึ้นไปข้างหน้าไปน้อมทักทายฮองไทเฮา เข้าเฝ้าเสด็จแม่ ฮองไทเฮาพูดขึ้นว่า ฮองเฮามาก็ดีแล้ว เจ้าจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเถอะ ฮองเฮาเดินเข้าไปนั่งข้างกายของฮองไทเฮา จากนั้นก็มองไปทางเฉินเซี่ยวเซี่ยว ด้วยใบหน้าที่แสดงออกถึงความเย้ยหยัน เฉินเซี่ยวมาถึงตำหนักโซ่อานเลยหรือ ไม่ใช่ว่าเมื่อสักครู่ ต้องการเข้าเฝ้าเป็นกงอยู่ที่ตำหนักฉางเชิงหรอกหรือ พอเป็นกงออกไป ก็ไม่เห็นใครแล้ว ที่แท้ก็มายังตำหนักโซ่อานนี่เอง เฉินเซี่ยวเป็นเหมือนดั่งมังกรมีหัวแต่ไม่มีหางเนอะ เห็นอยู่แวะแวะสักพักก็หายไปแล้ว เฉินเซี่ยวเซี่ยวเตรียมพร้อม ที่จะเผชิญหน้ากับความโกรธเคืองของฮองเฮามาก่อนแล้ว เขาจึงโน้มตัวแล้วพูดขึ้นว่า ได้โปรดเหนียงเหนียงทรงอภัยโทษด้วยพะยะคะ เมื่อสักครู่หม่อมฉันรออยู่ด้านนอกตำหนักจริงๆพะยะคะ แต่เห็นว่าเหนียงเหนียงกำลังยุ่ง หม่อมฉันก็เลยมาน้อมทักทายฮองไทเฮาก่อนพะยะคะ ซุนกงกงเสิร์ฟน้ำชาขึ้นไปให้ ฮองเฮารับมา แล้วค่อยๆดื่มมันอย่างช้าๆ จากนั้นก็มองไปทาง เฉินเซี่ยวเซี่ยวแล้วพูดขึ้นว่า ตั้งแต่พวกเจ้ามาวิงวอนขอร้องอยู่ด้านนอก ของตำหนักฉางเชิงจนถึงตอนนี้ ก็เป็นเวลานานมากแล้ว ทำไมยังคุกเข่าอยู่บนพื้นอีกล่ะ เมื่อหมุยเฟยเห็นฮองเฮาที่ไม่ค่อยสบอารมณ์นัก เมื่อรู้ว่านางต้องไม่พอใจ จึงก้าวไปข้างหน้า ฮองเฮาเหนียงเหนียง เฉินเซี่ยวเซี่ยวพวกเขามาน้อมรับการลงโทษเพคะ ดังนั้นจึงได้คุกเข่าอยู่ที่นี่ เพื่อให้ฮองไทเฮาและฮองเฮาลงโทษเพคะ ตอนที่ 47 ยันกันไว้ ฮองเฮาพูดขึ้นโดยไม่ยิ้มแต่อย่างใด รับโทษ เพราะเรื่องถอนหมั้นนะหรือ เฉินเซี่ยวเซี่ยวพูดขึ้นด้วยใบหน้าละอายใจ รายงานต่อฮองเฮาเหนียงเหนียง หม่อมฉันน้อมรับโทษ เพราะเรื่องนี้พะยะคะ หม่อมฉันไร้ความสามารถในการต่อต้านภรรยา ไม่สามารถอบรมสั่งสอนลูกสาว จนทำให้อ๋องเหลียงเตี้ยเซี่ยต้องเสียหน้า หม่อมฉันสมควรตาย ไม่อาจหลีกหนีความผิดได้พะยะคะ ไร้ความสามารถในการต่อต้านภรรยา เจ้าเอาเรื่องนี้มาจากไหน เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับหลี่ซื่อ ฮองเฮามองไปทางเขาด้วยสายตาแปลกใจ เดิมทีฮองเฮาคิดว่าเขาอยากจะป้ายความผิดทั้งหมดให้กับเซี่ยวหลี่โม่ แต่กลับคิดไม่ถึงว่าจะลากหลี่ซื่อเข้ามาพัวพันด้วย ในตอนที่ซุนกงกงบอกมา เมื่อสักครู่นางก็ยังคิดอยู่เลยว่านกงกงได้ยินผิดมา นึกไม่ถึงว่าเรื่องจริงจะกลับกลายมาเป็นเช่นนี้ เฉินเซี่ยวเซี่ยวจึงพูดขึ้นว่า รายงานฮองเฮาเหนียงเหนียง เรื่องการถอนหมั้น เป็นฝีมือการแก้แค้นส่วนตัวของหลี่ซื่อพะยะคะ นี่มันเรื่องแปลกแล้ว เจ้าเล่ามาให้เป็นกงฟังสักหน่อยสิ ฮองเฮาเบิกตากว้างพร้อมกับพูดขึ้น หมุยเฟยจึงได้นำเรื่องที่เพิ่งกล่าวกับฮองไทเฮาเมื่อสักครู่ เล่าออกมาอีกรอบอย่างไม่มีผิดแปลกไปแม้แต่คำเดียว เมื่อฮองเฮาได้ฟังจึงหัวเราะออกมา จากนั้นก็มองไปทางฮองไทเฮา เสด็จแม่เองก็ฟังเรื่องนี้มาแล้ว ท่านคิดว่าอย่างไรเพคะ ฮองไทเฮาพูดขึ้นอย่างไม่โกหกแต่อย่างใด หากหลี่ซื่อผู้นี้โหดร้ายเช่นนี้จริงๆ ย่อมต้องจัดการลงโทษอย่างแน่นอน เมื่อเฉินเซี่ยวเซี่ยวและหลิงหลงได้ยินคำพูดนี้ ต่างก็มองหน้ากันแล้วรีบก้มหัวลงทันใด ฮองเฮาจึงได้ถามฮองไทเฮาอีกครั้ง เสด็จแม่เพคะ เรื่องถอนหมั้นเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเพคะ ฮองไทเฮาตื่นตกใจเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจความหมายของฮองเฮา ข่าวคราวที่เล็ดลอดเข้ามาในวัง ไม่ใช่การแพร่ขยายมาจากด้านนอกแต่อย่างใด แต่กลับเป็นรายงานของคนสนิทมา ที่พูดขึ้นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด อย่างน้อยก็เป็นการฟ้องร้องเซี่ยวหลี่โม่และซิวชูของจวนเฉินเซี่ยว แต่ละคำที่กล่าวออกไป เซี่ยวเซี่ยวไม่สามารถโต้แย้งทั้งหมดกลับมาได้ ด้วยเหตุนี้ ก่อนหน้านั้นนางเองจึงคิดว่า เฉินเซี่ยวเซี่ยวอำมหิตไม่สำนึกบุญคุณ ปฏิบัติอย่างโหดร้าย เพียงแต่ว่า วันนี้พวกเขาได้ดึงหลี่ซื่อที่นางไม่ชอบเข้ามาพัวพันด้วย อีกทั้งหมุยเฟยยังเป็นพยานให้อีก จึงทำให้นางมองเรื่องนี้แย่ลงมากไปอีก หลี่ซื่อเป็นคนเช่นไรกันแน่ เป็นอย่างที่หมุยเฟยและเฉินเซี่ยวเซี่ยวกล่าวไว้หรือไม่ ฮองไทเฮาปกป้องขึ้นมาทันใด อีกทั้งยังนึกถึงคำพูดแต่ละคำของเซี่ยวหลี่โม่ขึ้นมาได้ หากเสด็จแม่หลับกลอกเช่นนี้แล้วจะสอนลูกสาวคนนี้ได้อย่างไรกัน เมื่อคิดถึงตรงนี้ ฮองไทเฮาจึงพูดขึ้นโดยไม่เงยหน้าขึ้นมอง ด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไอเจียเองก็เพลียไปหน่อย เรื่องนี้ให้ฮองเฮาจัดการเถอะ ไอเจียฟังอยู่ข้างๆก็พอแล้ว ฮองเฮายืนขึ้นแล้วโค้งตัวก่อนพูดขึ้นว่า เพคะ จากนั้นก็นั่งลงอีกครั้ง ก่อนกวาดสายตามองไปทางใบหน้าของหมุยเฟยด้วยสายตาเย็นชา หมุยเฟยเจ้าอยู่ในวังมาโดยตลอด จะรู้เรื่องในจวนเฉินเซี่ยวได้อย่างไร แล้วจะรู้เรื่องการหลับหลอกของหลี่ซื่อได้อย่างไรกัน หมุยเฟยตกใจใบหน้าแข็งทื่อ นี่ สายตาของฮองเฮาเย็นชามากขึ้นก่อนเค้นถามขึ้น หมุยเฟยพูดขึ้นด้วยท่าทางอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง นี่ แม่ของหม่อมฉันคือนายหญิงแก่ของจวนเฉินเซี่ยว ย่อมได้ยินมาแน่นอนใช่ไหม ข่าวลือที่ได้ยินมาใช่หรือไม่ ฮองเฮาพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำๆ หมุยเฟยแยกแยะด้วยใบหน้าแดงก่ำ จะเป็นข่าวลือที่ได้ยินมาได้อย่างไรกัน แม่ของหม่อมฉันเองก็เป็นฮูหยินขององค์ที่สอง จะโกหกได้อย่างไรกัน เจ้าจะบอกว่านายหญิงแก่เข้าวังมาด้วยตัวเอง ก็เพื่อมาฟังเรื่องมโนสาเร่เหล่านี้ของท่านหรือ ฮองเฮากระแอมลำคอ แล้วหันไปถามซุนกงกงอย่างฉับพลัน ไปตรวจสอบหน่อย ในหลายปีมานี้นายหญิงแก่เข้าวังมากี่รอบ ซุนกงกงพูดพร้อมยิ้มขึ้น เหนียงเหนียง ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบหรอก ทุกครั้งที่นายหญิงแก่เข้ามาในวัง ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการเข้ามาน้อมทักทายฮองไทเฮา ปีนี้ยังไม่มาปีนี้ก็ยังไม่เคย จึงมาก่อนหลายปี ถึงจะมาเป็นครั้งคราว แต่ฮูหยินก็มักจะเป็นคนที่รอบคอบเสมอ เหนียงเหนียงลืมไปแล้วหรือเพคะ ของเขาตอบเสียงฮือ เป็นกงไม่ลืม และก็ยังจำได้อย่างแม่นยำว่า นายหญิงแก่เข้าวังน้อยมาก ตลอด2 ปีที่ผ่านมา นี่มาบางครั้ง ที่มาก็อยู่เพียงแค่ประเดี๋ยวเดียวก็ไป เป็นกงยังคิดอยู่เลยว่า นายหญิงแก่ผู้นี้ไปไปมาอย่างรีบร้อน ที่แท้ก็ไปพูดคุยเรื่องมโนสาเร่กับหมุยเฟยในวังนี้เอง สีหน้าของหมุยเฟยเริ่มดูไม่ดี นายหญิงแก่คือแม่ของหม่อมฉัน มาพูดคุยกับหม่อมฉัน และก็เป็นเรื่องปกติของคนเรา ฮองเฮาเหนียงเหนียงกล่าวเช่นนี้โหดร้ายไปหน่อยไหมเพคะ ฮองเฮาและหมุยเฟยมีความสัมพันธ์ที่ไม่เลวมาก่อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว หมุยเฟยไม่ชอบฮองเฮามาโดยตลอด เพียงแต่มันขัดขวางความรู้สึกนึกคิดในใจ อย่างลึกไว้อย่างชัดเจน ถึงได้ต้องเสแสร้งเข้าหา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับฮองเฮาในวันนี้ นางจึงได้รู้ว่าไม่มีทางถอยหลังกลับได้แต่ก้าวเดียว ดังนั้นจึงได้กล่าวหาข้อบกพร่องของฮองเฮา เพราะฮองเฮาโหดร้ายเกินไป จึงได้อยากให้ฮองไทเฮาเห็นพ้องต้องกันด้วย ฮองเฮาหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา นายหญิงแก่พูดเป็นเพียงแค่ฟังความข้างเดียว เพราะในความเป็นจริงมันไม่เป็นเช่นนี้ จึงต้องถามให้เข้าใจถึงจะถูกต้อง หมุยเฟยขมวดคิ้ว ทำไมฮองเฮาถึงได้เข้ามาทำความวุ่นวายเช่นนี้ จะต้องจัดการคนเหล่านี้เพื่อนไว้หน้านางไม่ใช่หรือ จัดการใครก็ไม่ได้หรือ ก็ควรจะไว้หน้าเท่านั้น ในเมื่อหลี่โม่ก็บกพร่องแล้ว แค่จัดการเรื่องของหลี่ซื่อก็พอแล้วไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยวเซี่ยวเองก็มึนงงไม่น้อย ถึงแม้ว่าเขาจะคาดหวังให้ฮองเฮาไม่ได้เชื่อเรื่องหลี่ซื่อทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าถึงอย่างไรเขาก็คือเฉินเซี่ยว เมื่ออยู่ต่อหน้าก็ต้องพะว้าพะวังหน่อย ไม่ให้เขาดูแย่เกินไป กลับคิดไม่ถึงว่าฮองเฮาไม่เชื่อคำกล่าวหา ของหลี่ซื่อสักนิดแต่อย่างใด แม้กระทั่งคำพูดของหมุยเฟยเหนียงเหนียงไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะ หลังจากที่เซี่ยวหลี่โม่ถูกกักตัวพูดอะไรไปฮองเฮาเหนียงเหนียงจะเชื่อ ได้อย่างไรกัน ไม่ใช่แน่นอน หากฮองเฮาเหนียงเหนียงเชื่อคำพูดทั้งหมดของเซี่ยวหลี่โม่ทำไมถึงไม่ลงโทษตั้งแต่เข้าวังมา เมื่อเห็นฮองเฮาเหนียงเหนียงเองก็ไม่เชื่อเซี่ยวหลี่โม่ ถึงแม้ว่าหญิงหลงฮูหยินจะหวาดกลัวท่าทางโหดร้ายของฮองเฮาก็ตาม แต่เมื่อได้ยินว่าฮองเฮาไม่เชื่อคำพูดพวกเขา ในใจจึงได้ไม่สบายใจ จึงพูดว่า หากเหนียงเหนียงไม่เชื่องั้นก็ส่งคนไปตรวจสอบที่จวนสักหน่อยสิเพคะ ฮองเฮาโบกมือไปมา ทำไมจะต้องยุ่งยากมากขนาดนี้ด้วยล่ะ ในวังมีข้าหลวงของจวนเฉินเซี่ยวไม่ใช่หรือ หลิงหลงตกใจทันใด จากนั้นก็รีบส่ายหน้าทันที ฮองเฮาเหนียงเหนียง เยนเอ๋อคือหญิงผู้อยู่ข้างกายหลีโม่ผู้นั้น นางเองก็ต้องฟังคำสั่งของหลีโม่อยู่แล้ว จะไปยุติธรรมได้อย่างไรกัน ฮองเฮาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า หากเชื่อคำพูดเจ้า คนที่อยู่เบื้องล่างจวนเฉินเซี่ยวต่างก็ไม่ปกป้องเฉินเซี่ยวนะสิ แล้วฮองเฮาเดินขึ้นหน้าเล็กน้อย จากนั้นก็จ้องมองไปทางหลิงหลงฮูหยิน สีหน้าดุเดือดและรุนแรง เจ้าเรียกภรรยาของเฉินเซี่ยวว่าหลี่ซื่อ หลี่ซื่อคำนี้คือคำที่เจ้าใช้เรียกหรือ ฮองเฮาเองก็ไม่ปลื้มใจนัก คุณสมบัติของหลี่ซื่อนั้นดีมาก ในฐานะที่เป็นนางบำเรอ ไม่ว่าจะอยู่เนื่องในโอกาสไหนก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ต้องเคารพภรรยา นี่คือกฎระเบียบ ดังนั้น นางจึงได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า จริงๆแล้ว ไม่ว่าหลี่ซื่อจะเป็นเช่นไร ก็ยังไม่ถูกขับไล่ออกไป ตอนนี้นางก็ยังเป็นภรรยาของจวนเฉินเซี่ยว เจ้าเรียกเพียงแค่หลี่ซื่อคำเดียว เอาตำแหน่งภรรยาหลวงไปไว้ไหนกัน หลิงหลงฮูหยินที่อยู่อีกด้านหนึ่งของจวนเฉินเซี่ยว ก็ต่างเรียกหญิงชั่วช้าสามัญผู้นั้นว่าหลี่ซื่อ จึงได้เรียกเพียงแค่คำว่าหลี่ซื่อออกมา อีกทั้งยังได้ยินหมุยเฟยเรียกหลี่ซื่อหลี่ซื่อมาตลอดด้วย นางจึงได้โพล่งหลุดปากออกมา คิดไม่ถึงว่าจะสามารถดึงดูดความสนใจของฮองเฮาได้ จนทำให้ฮองไทเฮาไม่พอใจตามไปด้วย นางจึงรีบพูดขึ้นว่า ไทเฮาทรงลงโทษ ฮองเฮาทรงลงโทษ หม่อมฉันเรียกภรรยาในจวนมาโดยตลอด เมื่อสักครู่เพียงแค่ตึงเครียดไปหน่อยเพคะ จึงได้เรียกหลี่ซื่อตามหมุยเฟยเหนียงเหนียงเพคะ หมุยเฟยพูดขึ้นว่า ไทเฮาเพคะ นี่เป็นเพียงแค่การเรียกชื่อนะเพคะ เรื่องสำคัญยิ่งกว่าคือความจริงนะเพคะ